สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับ นี่เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าสดๆร้อนๆนะครับ ทีมงานของ MassAutoCar นะครับ จับภาพ Toyota Hilux Revo ครับ เป็นรุ่นตัวเตี้ย Wide Body นะฮะ เดิมเนี่ยเราจะเห็นว่า Wide Body นั้นก็ Toyota นำมาทำเรียกชื่อรุ่นย่อยว่า Z-Edition นะครับ แต่ล่าสุดครับ ทีมงานนั้นได้จับภาพบริเวณใกล้กับโรงงานของ Toyota ที่สมุทรปราการนะครับ บริเวณช้างสามเสียนนะฮะ ก็ได้เจอกับ Toyota รุ่นตัวเตี้ยนะฮะที่มีการพลางตัวทดสอบนะครับ แล้วก็ทะเบียนนั้นก็จะเป็นทะเบียน ที ซี ซึ่งเป็นอักษรย่อของคำว่า Test Car นั่นเองนะครับ โดย ตัวรถเนี่ยเราได้เห็นจุดสังเกตนะครับว่า เป็นตัวรถที่มีการตกแต่งเข้าไปนะครับ ตกแต่งชิ้นส่วนต่างๆเข้าไป ซึ่งเสียดายครับที่เราไม่ได้เห็นด้านหน้าของตัวรถถ่ายไม่ทันจริงๆนะครับ สิ่งที่เห็นเลยจุดแรกก็คือเสาอากาศแบบ shark fin บริเวณหลังคานะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะ สองครับ บริเวณด้านข้างของตัวรถที่เป็นแนวสเกิร์ตฮะ นูนออกมาเลยชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็เชื่อว่ามีการปรับเปลี่ยน ลายล้อแม็กใหม่ด้วย อีกจุดหนึ่งคือบริเวณด้านท้ายตัวรถครับ ชายกันชนเนี่ย ก็คือไม่ได้ติดตั้ง ตัวที่เป็น กันชนหรือ bumper ด้านหลังนะครับ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยโล่งเลย เพราะดูแล้วเนี่ยมีการตกแต่งให้เข้าชุดกับสเกิร์ตแน่ๆนะครับ ฉะนั้นถ้าผมวิเคราะห์นะครับ บวกกับข้อมูลที่ เคยได้รับทราบข้อมูลมาก่อนหน้านี้เนี่ย เราคาดการณ์กันว่า Toyota นั้นจะมีการกระตุ้นตลาดในช่วงกลางปี นะครับ ไล่ไปจนถึงปลายปีเลย หนึ่งรุ่นที่เราให้ความสนใจกันก็คือตัว GR-Sport นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ข่าวจากต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียหรือญี่ปุ่นก็ตามเนี่ย ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเราน่าจะได้เห็นการกระตุ้นตลาดในรุ่นที่เป็น ยกสูงนะครับ หรือขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่สำหรับตลาดเมืองไทยตอนนี้เราได้เห็นรุ่นตัวเตี้ยด้วย ซึ่งไม่แน่ใจว่ามีการอัปเกรดเรื่องของช่วงล่างหรือไม่นะครับ หรือเป็นเพียงแค่การตกแต่งตัวรถ ภายนอกเท่านั้น หรือภายในเท่านั้นนะครับ แต่แฟนๆโตโยต้าชาวไทยหรือแฟนกระบะชาวไทยนั้นลุ้นได้เลยว่าเรามีโอกาสจะได้เห็นตัวเตี้ยที่มีการตกแต่งใหม่นะครับ เพื่อกระตุ้นตลาดในช่วงกลางปีนี้ฮะ ฉะนั้นเมืองไทยน่าจะเป็นที่แรกนะครับ ที่เราจะได้เห็นรถยนต์รุ่นพิเศษจากโตโยต้าครับ